สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงตามสาย ประจำวันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับพวกเราสองคนนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภิญญพัฒน์จองคำ และคุณวิกันทากาศ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงตามสายในวันนี้ เรามาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้ง เพื่อส่งมอบข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์ รวมถึงกิจกรรม โครงการดีๆ สาระน่ารู้ และบริการต่างๆ จากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละของเรา ที่จัดเตรียมมาเพื่อพี่น้องประชาชนทุกท่านโดยเฉพาะค่ะ หากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หรือติดตามข่าวสารผ่านทางสื่อออนไลน์ของเราได้ตลอดเวลา อย่าลืมติดตามเสียงตามสายของเราในทุกๆวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ และกิจกรรมดีๆ จากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละของเรา ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับฟังรายการเสียงตามสายในวันนี้ค่ะ
ช่วงแรกของรายการของเราวันนี้นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โดยเจ้าหน้าที่พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ลงพื้นที่ดำเนินการพ่นหมอกควัน ควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะนำโรค โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับ ช่วงฤดูฝน ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคนะครับ โดยพื้นที่ดำเนินการวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณหมู่สอง ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณหมู่สาม และหมู่เก้า ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และขอเชิญชวนทุกครัวเรือนนะครับ ร่วมกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่น ภาชนะน้ำขัง และหมั่นดูแลบริเวณรอบบ้านนะครับ อย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกในชุมชนของเราครับ ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ร่วมกับทีมงานของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลในตำบลแม่หละนะครับ เพื่อดำเนินการตามคำขอใช้พื้นที่ของส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐในเขตป่าสงวน ตามมาตราที่ สิบสามทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ด นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติม กรณีคำขอตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การสำรวจในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพิจารณาให้การใช้พื้นที่เป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใส และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ โดยการสำรวจและเก็บข้อมูลจะมีต่อไปจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ งานยุทธศาสตร์และงบประมาณองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ จัดประชุมคณะทำงานร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมครั้งนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อการจัดเตรียมทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายให้เป็นไปตามขั้นตอนของราชการ โดยเน้นความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ และสอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่น รวมถึงการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใส ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยคณะทำงานจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันระดมความคิดเห็น และวางแนวทางเบื้องต้นสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก้าวแรกของการวางแผนงบประมาณเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนในตำบลแม่หละครับ ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ นายพิสิทธิ์แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ มอบหมายให้นายสิทธิชัยคงเกียรติคีรี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารจากโรงเรียนคริสเตียนแม่หละโกร ในโอกาสเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการขออนุญาตใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ พร้อมทั้งหารือประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ และเปิดกว้างในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ลงพื้นที่เก็บขยะและสิ่งปฏิกูล บริเวณพื้นที่ชุมชนหมู่ที่สอง ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เพื่อดูแลรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมของชุมชนให้สะอาดน่าอยู่นะครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมสุขอนามัยที่ดี ป้องกันโรค และเป็นการสร้างจิตสำนึกในการดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกันของคนในชุมชน ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ทิ้งขยะให้ถูกที่ ถูกเวลา ลดการทิ้งขยะในพื้นที่สาธารณะครับ
และในวันเดียวกันนั้นนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ร่วมกิจกรรมออกบูธประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวและแสดงสินค้าโอท็อป ในงานประชุมหัวหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสัญจร ณ อำเภอท่าสองยาง ภายในบูธมีการแสดงจัดของดีตำบลแม่หละ ทั้งผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นคุณภาพจากกลุ่มชุมชน และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจ เช่น งานหัตถกรรมพื้นบ้าน แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ และอาหารพื้นเมือง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน นายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารส่วนราชการระดับจังหวัด ได้ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมกล่าวชื่นชมการนำเสนออัตลักษณ์ท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้มอบหมายให้นายสังเขต ทวีวัฒนาการ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม งานนิติการ ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอท่าสองยาง โรงเรียนบ้านแม่หอกผารู ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละหมู่ที่สาม ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ ตามพระราชบัญญัติสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ หมู่ที่สาม ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สถานประกอบการในพื้นที่ดำเนินกิจการภายใต้หลักสุขาภิบาลที่เหมาะสม และสอดคล้องกับข้อกฎหมาย เพื่อส่งเสริมคุณภาพของประชาชนในชุมชนอย่างยั่งยืน ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายพีรพงษ์ หรีคม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป เข้าร่วมให้การต้อนรับคณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดกิจกรรมในโครงการ To be Number One ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้าร่วมประชุม ณ หอประชุมแม่ต้านประชาสรรค์ ที่ว่าการอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก การต้อนรับในครั้งนี้แสดงถึงความร่วมมืออย่างเข้มแข็งระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อส่งเสริมการสนับสนุนเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด และส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทยอย่างยั่งยืน ในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมศูนย์ฝึกอบรมที่ ห้า ตาก ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายสุภกิจศรีด้วง ผู้อำนวยการกองช่าง นายพีรพงษ์ดีคม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้เข้าร่วมการประชุมเรื่องการขอผ่อนผันการเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ก่อนได้รับอนุญาต ภายในระยะเวลาที่กำหนดตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงคณะรัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้อง การประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแนวทางและหลักเกณฑ์ในการดำเนินการ และร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ให้เป็นไปตามกรอบกฎหมาย และมติคณะรัฐมนตรีอย่างถูกต้อง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้จัดโครงการเพิ่มทักษะผูกผ้าและจัดดอกไม้ในงานพิธี ให้กับบุคลากรและพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โดยได้รับเกียรติจากนายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมกล่าวให้โอวาทและกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมอบรม ภายในกิจกรรมมีการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ทั้งในด้านผูกผ้าแบบต่างๆ เช่น ผูกผ้าโต๊ะ หน้าพิธี และผนังเวที รวมไปถึงการจัดดอกไม้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานรัฐพิธี งานมงคล งานบุญ และงานรื่นเริงของชุมชน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเสริมสร้างทักษะด้านศิลปะและงานพิธี ยกระดับความพร้อม และภาพลักษณ์ในการจัดกิจกรรมขององค์กร และสร้างความคิดสร้างสรรค์และความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความตั้งใจและความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย พร้อมทั้งได้รับความรู้และเทคนิคที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอขอบคุณนายเกรียวศักดิ์เนืองเอม ท่านวิทยากรผู้มีประสบการณ์ที่มาให้ความรู้ตลอดทั้งโครงการค่ะ ในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยเข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โดยได้รับสัญญาณถ่ายทอดสดจากศูนย์กลาง หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ วัดเขียนเขต พระอารามหลวง อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชน สามหนึ่งศูนย์ห้า กองกำลังนเรศวร คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่สละ เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว และเวลา สิบห้านาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยได้จัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัด ด้วยวิถี ห้า ส Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณวัดแม่หละไทย โดยมีเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนแม่สละ ร่วมแรงร่วมใจทำความสะอาดและดูแลรักษาความเป็นระเบียบของวัด เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีงาม และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนาวัด ให้เป็นสถานที่สงบสุขและน่าเยี่ยมชม ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู หมู่ที่ สาม ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก นายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การพัฒนาพื้นที่ และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ปกป้องชุมชนและสร้างความมั่นคงในพื้นที่
ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี วันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่จากสำนักปลัด และกองส่งเสริมการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนแม่ต้าน ราษฎรบำรุง ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ โดยมีพิธีการทำบุญตักบาตร พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล และกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอร่วมแสดงความจงรักภักดี และถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
ช่วงต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้ เตือนภัย เห็ดพิษอันตรายถึงชีวิต ยึดหลัก เห็ดไม่รู้จัก ไม่แน่ใจ ไม่เก็บ ไม่กิน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงที่เห็ดป่าหลายชนิดเจริญเติบโต พบว่าพี่น้องประชาชนมีการเก็บเห็ดจากป่ามาบริโภค ซึ่งอาจเป็นเห็ดพิษที่มีลักษณะคล้ายกับเห็ดที่กินได้ อันตรายถึงขั้นเสียชีวิต หากรับประทานเข้าไป เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตจากการบริโภคเห็ดพิษ ขอให้พี่น้องประชาชนยึดหลัก เห็ดไม่รู้จัก ไม่แน่ใจ ไม่เก็บ ไม่กิน ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละมีข้อแนะนำดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่รู้จัก หากไม่เคยเห็นหรือไม่เคยกินมาก่อน อย่าเสี่ยงหรือเก็บมาบริโภค สอง ไม่แน่ใจ หากไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดกินได้หรือไม่ อย่าชิม แม้เพียงเล็กน้อย สาม ไม่เก็บ งดเก็บเห็ดทางธรรมชาติที่ไม่แน่ใจเรื่องความปลอดภัย และ สี่ ไม่กิน ห้ามนำเห็ดที่ไม่แน่ใจมาปรุงอาหารหรือนำมาแบ่งปันผู้อื่น ในกรณีที่มีการรับประทานเห็ดพิษและมีอาการผิดปกติ เช่น มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง เวียนศีรษะ หรือท้องเสีย ขอให้รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด และหากสามารถนำตัวอย่างเห็ดที่บริโภคไปด้วย จะช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยและให้การรักษาได้ตรงจุด ทั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เฝ้าระวังและประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้แก่ชุมชน เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายจากเห็ดพิษ และเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทุกคน เห็ดพิษ อันตราย รู้ไว้ ไม่เสี่ยง
จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายของเราในวันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละหรือท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ผ่านช่องทางดังนี้ครับ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า โทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะครับ สารบัญ underscore ตาก แอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นอกจากนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตาม รายการเสียงตามสายของเราได้ผ่านทางหอกระจายข่าวเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปรวมถึงการรับฟังย้อนหลังได้ที่ช่องทางของ YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้นะครับการประชาสัมพันธ์จากศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าซึ่งเราจะนำเรื่องราวและก็สาระดีๆและข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละของเราด้วยความปรารถนาดีจากคณะผู้บริหารนำทีมโดยท่านพิสิทธิ์มะละเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับฟังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์และขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ
รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละลา